ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องส่องพระ Channel ด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อปุยวัดเกาะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รุ่นเก้าราตรีนะครับ เหรียญรุ่นนี้แต่ผมบอกตำหนิแบบรวบรัดเลยนะครับ จุดแรกเลยที่ดูก็คือวงเดือน วงเดือนหลังเหรียญนะครับ ไว้ดูนะ พี่สังเกตนะ จะเป็นวงเดือนตรง ตรงช่วงหลังเหรียญนะครับ เป็นวงกลมๆบางๆนะ เดี๋ยวผม ตะแคงให้ดู เนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงยันตรงกลางนะ พี่สังเกตนะ เห็นไหมครับเป็นวงเดือน นี่เห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นเป็นทิวๆบางๆเป็นวงเดือนไหมครับ เนี่ยคือเบื้องต้นนะครับ จุดที่สองคือจุดจ่ายตังเลยนะพี่นะ ผมบอกแบบรวบรวบรัดเลยนะครับ นี่ข้างหู เป็นร่องลึกเลย เห็นไหมฮะ นี่คือจุดจ่ายตังนะพี่นะ อ่าส่วนตัดรอบโดยรอบก็จะเป็นตัดแบบตัดขาดครึ่งและอีกครึ่งก็จะเป็นรอยฉีก เห็นไหมฮะ จะไม่ใช่แบบเป็นตัดเต็ม นี่ เป็นตัดฉีกนะ ราคาเล่นหาอยู่หลักพันนะครับ หลักสมัยก่อนเนี่ยหลายพันนะฮะ ปัจจุบันผมก็ตามราคาไม่ทันจริงๆนะครับ แล้วก็ดูรอยเจาะหูรอยปิ้นอะไรเงี้ยธรรมชาตินะครับ ผิวตึงๆ รอยผดที่เกิดขึ้นตรงบล็อก โอเคนะพี่นะ วันนี้ผมก็บอกตำหนิแบบรวบรัดให้เลยนะ ถ้าดูแล้วยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ